5 6 7แยบหน้าลงมา ไป 2 3มา 4นิดเดียว5 6 5 7เปลี่ยนข้าง ออกเพื่อนนะคะไม่ทันไม่เป็นไร3 4 5 6 7วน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 สวย2ค่ะ3 4 5 6 7 squat หน้า วาง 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 สี่แล้ว5 6 7 3 พัน 6 3 4 5 6 7 double knee double knee ค่ะ เร็ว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 3 4 5 6ไปเท้าแตะนะคะ7 squat หน้านะ ยก1 2ไป3มา4 5 6 7 up double kick นิดเดียว kick 1 2แล้ว3 4 5 6 5 7 double kick เอา kick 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 แล้วค่อย2 3มา kick แล้วค่อย5 6 7 double heel นะคะ tap 4ครั้ง อ่ะ 1หน้ากระดานนะยกเข่าขึ้น แล้วก็1แล้วก็2ส้นเท้าปลายเท้า double heel tap เอาหน้ากระดานอย่างเดียวยก1 2 3แล้วก็1 double heel อ่ะ tap 1 2 3ยก แล้วก็1ครั้งที่2 double heel tap ค่ะ1 2 3 4ยก อีกทีเดียว แล้วก็1 2 double heel เก่งมาก tap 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 jogging ไว้นะจ็อกกิ้ง 2 มา 3 4 5 6